สวัสดีครับหลงกะพงวันนี้ผมก็พามางานซิงนะครับ บ่ออ๊อดแอนเพื่อนนะครับวันนี้ซิง สี่ร้อยโลนะครับกะพงสามร้อยก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าตัวแล้วก็กดคังอีกร้อยโลนะครับประมาณ หกสิบ กว่าตัวนะครับ ในบ่อก็ยังมีปลาค้างเก่าอยู่อีกนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่ต้องไปนับแล้วกันเอาวันนี้แล้วกันว่าเราจะกัด น้ำเช้าจะโดนหรือไม่กับคนน่าจะสักสี่สิบ กว่าๆได้นะครับ ก็เดี๋ยวมา เอาใจช่วยลุ้นกันแล้วกันว่า น้ำเช้าจะโดน กัดได้ดีขนาดไหนแล้วก็งานเก็บเราจะได้ปรากฏคังหรือไม่นะครับยังไงมาติดตามชมผลงานวันนี้ดูแล้วครับวันนี้ก็ยังแดดกำลังเริ่มจะออกนะครับแต่ว่ายังครึ้มๆกันอยู่ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้นะครับทั้งหมดสี่สิบเจ็ดท่านนะครับ ก็ พอสมควรนะ พอสมควรอยู่ลองดูคนนะครับฝั่งนู้นก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ฝั่งนี้ก็ กิฟ อยู่ใกล้ๆนะ โอ้ใหญ่ด้วยปลา ไซส์ค่อนข้างใหญ่ อยู่ใกล้ๆอ่ะไม่ไกลอ่ะดูดก็อยู่ใกล้ๆนี่เลย ออกไปกลางแล้วนู่นขึ้นแล้วเว้ยกลางบอ ปลาก็ไม่ได้เดือดมากมายนะครับ ปลาก็ไม่ได้เดือดมาก
เฮ้ย อันนี้ตะเพียนนะเนี่ย
อืมตัวเบลอเลย
เกี่ยวมั่งเลยมั้ย
ไม่กัดมันหายไปเลยวะ ไปหลบอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ไว้
เฮ้ย ข้างหน้าเลยนะ
อืมหลบอยู่ข้างหน้านี่เอง ตกไปตกไป ปลายาง ตัวใหญ่วะ <laughs> ตัวใหญ่มากเลย สายเก็บแล้วด้วย ไม่กินก็เก็บเอาแล้วกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้โอเคขอบคุณครับ ได้แล้ว งานเก็บงานเก็บ ไปยางไปยาง แรงดีจริงๆ โอ้ใหญ่ด้วย ก็ได้จากปลายางนะครับไปตามต่อ ไซส์ใหญ่อยู่นะมันก็จะขาดง่ายนะต้องคอยตัด เช็คให้ดีๆโอกาสพลาด มีตลอดนะ โอเค เป็นหางหนอน หางหนอนเคาะ ฮะ หางหนอนเคาะนะครับเดี๋ยวตามกันต่อ โทษนะครับโทษนะครับ โทษนะครับโทษนะครับไปซ้ายไปซ้ายไอ้ขวาขวาโทษนะครับขวาขวา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกเลยเอาเลยไปเถอะ วิ่งไปนู่นเลยเว้ย อันนั้นไปตกเถอะขอบคุณครับ อุ้ยหลุดไปแล้วโอ้จับที่ช้อนหลุดเลย <laughs> โทษทีโทษที ขอบคุณครับ ไปเสียเลี้ยว อืม กัดกระดีนะ ไม้แรกเลยนะตีเข้าไป เปลี่ยนตัวใหญ่หน่อย ตัวเล็กไม่สนใจ
เขาโดนสองคนแล้วคุณหย่อนก่อนดีกว่า
เขาบอกปรากฏตกง่ายใช่ไหม เราโอ้โหกว่าจะกินตัวหนึ่ง
มันไม่ทำอะไรเลยนะพี่ตีลงไปมันกอสองทีก็ดึง
กัดเลยอ่ะสี่ตัวติดนะนะ
ตบเลยอะ
ไม่ธรรมดา
กัดอยู่ข้างหน้าเลยเจอ
หมดทาง
ก็จะกัดได้ไงแอคมันดิ
ค้าง
ใกล้กัดแบบพี่เขาล่ะ
กดค้าง เบ็ดเล็กด้วย ค่อยๆแล้วกัน
ได้ไหมพี่
ได้ครับได้ได้ สเปเฮด ดำหูเขียว
จะดีไง
เฮ้ สเปเฮด ปลั๊กครับปลั๊ก มันกินปลั๊กอ่ะ เขากินปลั๊กนี่นะเราก็ปลั๊กสิครับรออะไร
พี่เขาเอาจนได้เว้ย
เขาเปลี่ยนแอคแล้วไงมันไม่กินแอคเขาแล้วดิ
ตาเบ็ดสมบูรณ์แล้วมันผิดแอคแล้วใช่ไหม
ใช่มันผิดแอคแล้วอ่ะใช่ไหมอ้าว
มานี่สั่งให้
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วไม่เป็นไรหรอก
มาดึงมา
โอเคขอบคุณครับ
ผมเอาหัว
<laughs> เอาหัวต้มยำได้แล้วนะแม่ก็ตามเขาแหละ เขาเอาโอ้โหกินกลืนเลย เขาเอายูลาเราเอาโหยันคอ ตักเอาฝากไว้แถวนี้กันเดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวไปเอาครีมกันเรามีครีมไหมปะ
นั่นแหละพี่ครีมครีมอยู่ข้างกล่อง
นี่ไงครีมเราอยู่ข้างตัวไหนยิมดิ
ดึงไปเลย
ขอบคุณครับ
ดึงไปเลยของ
แกล้งคืนแล้วกัน
<laughs> ไม่ไม่ค่อยอยากจับปากมันเลยนะ
หักกัดเอาหักที่มันด้วย
ข้างใน ข้างเออโอ้โหงั้นเลยเหรอ
หักที่มันอย่างนั้นมันแทงกระชังขาดนะ
อืม
เขาบอกให้ผมหักเงี้ยงอะผมหักเงี้ยง
ได้ได้กับเงี้ยงมันนั่นแหละ
ทำให้กระถิกกระสวิงขาดไอ้กระชังขาดใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาบอกให้ผมทำผมก็ทำ
นี่นะ ได้ จากสเปเฮดสีดำหูเขียวถลอกปอกเปลือกมาแล้วดูดิ อ่ะ thank you
หัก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 เลย
หักเลยเหรอหักนี้ใช่ไหม
ใช่ใช้บ่อมัน
เฮ้ย อ่ะ ในที่สุดเราก็ได้กดค้างแล้วนะ
งานใหญ่แล้ว
โอ้โหตาย
โอ้ลำ
บอกเห็นไหมใบไม้มันอยู่แถวนี้แล้วเราตีอ่ะวันนี้ยังน้อยอยู่ไม่เยอะหรอกเฉยสบาย หามามา
ต้องบังเผือกแล้วถึงบังเผือกแล้ว
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย
ไม่ใช่นี่ของของน้าเขานี่ ถุงงอกประมาณเจ็ดกิโล
เขาอยากกินยำวุ้นเส้นพักเที่ยงแล้ว ไอ้เผือก เขาเรียกหายแล้ว ฟู่ฟู่
อ๋อ
เออถ้าจะไปนู่นเนี่ยคนนู้นเขาแก้ให้เว้ยถือเป๊ปซี่ไปขวดหนึ่ง
เออเผือกเผือกแกะเก่ง
เฮ้ยบางเผือกแม่งแก้แป๊บเดียว
บางเผือกแกะเก่งไงนู่นไงนู่นไงยกมือหน่อย
นู่นไงนู่นไงเฮ้ย
ยกมือหน่อย
โคโคขวดหนึ่งโคขวดหนึ่ง
เพื่อน
นู่นต้องไปหาบางเผือกเลย โคขวดหนึ่ง
แต่ผมเขาก็สอนผมผมก็แกะได้ดีนะ จัดให้แป๊บซี่อ่ะ
เออไปนู่นไหนเขาแกะให้โอ้โหแกะสุดๆแล้ว
ระหว่างมึงเลือกเป๊ปซี่กับหรือมึงจะเลือกซื้อสายใหม่อ่ะ
น้ำเบ็ดมันหัก
เราก็รีบไง
ทำไมไม่หักดูโคนเบ็ดดิ ดูโคนสองทางดิ
ฮะ
ถ้าโดนปลาหัก
เอาไฟแช็กกันไกลไปด้วย ไฟแช็กกันไกล
เออที่มันแถมมาให้นะ
ไม่ผมนึกว่ามันติดพลาสติก
อ๋อ หมอต้องเซ็ตเบรกไว้เลย ก็ต้องเซ็ตก็เมื่อกี้ผมเย็นเย็น
แล้วได้จะมากันเอง
ผมเดินตามหลังพี่หมอต้องเซ็ตไว้เลยเบรก ไม่กัดพี่หมอก็กัดผมแล้ววะ ตามหลังกันมา ให้มันไหลออกสิ ของต้องให้พูด โอ้ใจ
สองพันวะ
มา เอาไปสามพันวะ
เอาแขน
เอาแต่แขนก็เอาเอาแต่แขนก็เอาเอาไม่ใช่หรอกไม่เอานึกว่าเราสปริน
สามพันก็แขนก็เอาเอาชิบหาย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานึกว่าเราสปริน เราสปรินเนี่ยให้แขนนี่เดียวสามพัน
ใครพอ
น้ำมาจากไหน มามาจากไหน อ๋ออยู่แล้วมีของเตยอะไรนั่นน่ะ ยี่สี่เหรอสี่สองสี่สี่สอง
ข้างในเขาทำหมู่บ้านเหรอเสร็จแล้วนะ
ไม่เดินไม่เดิน
ต้องถามพี่ออยตรงนี้มีอะไรนะ
ที่ทำ
ปลาปลาปลาสายวิ่งเลย
ใช่ไหม คนพื้นที่อ่ะ
มีมีความหวังนะ
ขายที่ขายทางไปหมดแล้วเนี่ย
สายวิ่งเลย
เป็นยังไงแบบน้ำ ที่เขาฟ้องร้องกันอยู่เหรอ
คนแรก
ก็ให้มันจบ แล้วมันมาจากหน้าดินมันล้อล้อหน้าดินมาเนี่ย
จะวัดต่ำอยู่แล้วเมื่อกี้
จับมือสอนกันแล้วเมื่อกี้
โทษครับโทษครับโทษครับ ไปแล้วคัง โอ้โห โทษครับโทษครับโทษครับ กดค้างกดค้าง ค้างค้างค้างใหญ่ค้างใหญ่ กระแลน โทษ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 ครับโทษครับ ที่ช้อนที่ช้อนที่ช้อนอยู่นู่นน่ะ หัวบ่อหัวบ่อ
ไม่ครับผมไม่ช่วยครับ
โอ้ช่วยหน่อยดิ ติดสายใครเนี่ย
ไปถึงไหนแล้วอ่ะโอ้โห
มันวิ่งอ้าวเลยนะ
เล่นก่อนใจเย็นๆกันนะ
ตัวก็ไม่โตมากเท่าไหร่แล้วสองโลแล้ว อย่างเงี้ยไม่เกี่ยวหรอก ยึบ ยึบขอบคุณครับ <laughs> thank you thank you ระวังคัน โอเคโอเคขอบคุณมาก thank you อ่ะนี่ thank you พอได้อยู่ โลกว่า ได้จาก กาแลนนะ นี่ ใส่หน้าเลยดีกว่า <laughs> เฮ้ยผมได้ละ กาแลงกาแลง กัดกาแลน กาแลงกาหูกลืนเลย นั่นนั่นหนุ่มมีครีมยืมหน่อย ผมยืมคนหมดแล้วตอนเนี้ย
ผมขอตีก่อนนะ
ให้ตีอ่ะ
ตีแล้ว ไม่ทันแล้ว
ให้ตีอ่ะ ดึงวิ่งหนีเลยอืดไปเลยอ่ะ
ยังไม่รอดเลยเนี่ยโอ้ปลาเก็บไม่โดน จะกลับเร็วก็ยังไม่ได้กลับเลยเนี่ยโอ้
โอ้เอออะไรเราไม่ต้องร้องนี่ ติดอยู่คนลิ้นนิดเดียวเองเนี่ย โอ้
โอ้
โอ้เอออีกแล้วหนุ่มอ่ะไม่ต้องร้อง อ่าขอบคุณมากนะหนุ่มที่ใช้บริการนะหนุ่มครับขอบคุณครับนะหนุ่มหันหน่อยเนี่ย ไม่ต้องหยิบอ่ะนะหนุ่มหันมาหน่อยไอ้นะหนุ่มขอบคุณมากครับ สุดยอดสุดยอดนะหนุ่มอีกทีดิไม่เห็น
นะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ติดแล้ว เรียบร้อยไป ในตัวที่สอง กดคังงั้นตามต่อ นี่แก๊งตรงนี้เขาหลุดไปแล้วนะปลากดคังนะ นู่นคนนู้นนะครับขั้นเทพนะสามสี่ตัวติด นะสี่ตัวติดนะ
ครับ
อ่าลง
ตลาดตลาดเลยชุกชุมเลยครับพี่
อ่านี่นี่ ตลาดตรงนี้เลยชุกชุมนะครับผมก็ได้มาตัวหนึ่งสองตัวละตรงนี้แหละ เดี๋ยวตามมาต่อครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วนะครับ ช่วงเช้าถือว่า กัดค่อนข้างพอพอได้นะครับยืนถูกจุดก็รวยไปถ้ายืนผิดจุดมันก็ไม่กัดจริงๆต้องวิ่งหานะครับช่วงเช้าก็ต้องเดินหาเลยพอจากหลังจากช่วงน้ำเช้าเสร็จน้าหลานก็เดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับใช้การแลนเคาะไม่กัดนะครับเป็น หางหนอนยกกับเคาะยกขึ้นนะครับกัดดีนะครับปลายางยกก็กัดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยช่วง เที่ยงนะครับมันไปกินปลากดคังเนี่ยไปกินอยู่ตรงด้านมุมฝั่งนู้นนะครับตรงที่เห็นอยู่นะครับมุมด้านนู้นเลย เขากินยูรามิกิติดสี่ตัวติดเลยนะครับผมก็เลยเดินเข้าไปบ้างนะครับก็เอายูรานี่แหละครับไปตีแล้วนะ ก็ไม่สำเร็จนะครับก็เปลี่ยนเป็น เลียวกินะครับ สีดำหัวเขียวนะครับก็ได้ตัวจนได้นะครับเป็นกดคังหลังจากนั้นจาก สักพักหนึ่งผมก็จะเปลี่ยนเป็นการลันนะครับหัว หนึ่งจุดห้า สีดำ ก็เคาะก็ได้กดคังเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับพอช่วงบ่ายฝนก็จะตกหนักมากเลยแต่ก็ไม่ไม่พอหลังจากนั้นก็เบาๆนิดหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นปลากรอก็กัดเหมือนกันครับแต่ก็หลุดนะครับแต่บางคนก็ได้จากปลากรอนะครับสำหรับวันนี้ก็รอดไปนะครับได้กระพงพอสมควรแล้วก็กดคังอีกสองตัวนะครับครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกันนะหลานกันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้หลานทำคลิปกันต่อไปนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้นะหลานก็สวัสดีนะครับ
หกหางครับ
โอเค
กระพงเจ็ดครับ
เอาละครับคนข้างหลังอ่ะ
แปดครับ
เหรอ
แปดตัวครับ
อ๋อเป็นไงเอ็มวันนี้กี่ตัว
หกครับผม
วันนี้
เจ็ดครับพี่
อ่าเจ็ดนะ
อ่ามีคิงคุงนะ
นะเพื่อเอาพี่กี่ตัวเนี่ยคิงคุ้งอ่ะ
คิงคุงไง
กี่ตัว
สามตัวพอวันนี้
โอ้ยผมสองตัว
สามตัวพอตกอาสังคม
เฮ้ยวันนี้ได้จริงๆสามตัว
สามตัว
วันนี้กินน้ำน้ำกินเยอะๆอ่ะนะนะวันนี้ได้กี่หางครับ
วันนี้ได้หกครับ
อ่านี่นะเท่าไหร่ครับ
สามครับ
วันนี้พี่ได้เท่าไหร่ครับ
สามค่ะ ผมก็สามครับ
สามเหมือนกันโอ้นี่วันนี้ได้ เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยกี่หางครับพี่
Number eight
กระพงกระพงกี่ตัว
กระพงห้า
กดครั้ง
กบคันสี่
อ่ะแล้วอาทิตย์ที่แล้วได้ข่าวว่าเท่าไหร่นะ ไหนบอกหน่อย อ่า โอเคโอเคจบจบแค่นี้แหละเอาไปที่รู้กัน นี่นะ หก กดครั้งสอง อันนี้ก็โลหก โลห้า โลสองโลห้าโลสอง นี่ก็โลสองโลสี่ โลห้า